Evolution กลุ่มอธรรมเบอร์หนึ่งแห่งยุค Ruthless Aggression ที่ประกอบไปด้วย สี่ ตำนานของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี อย่าง Triple H Batista Randy Orton และ The Nature Boy Ric Flair ถือเป็นกลุ่มอธรรมที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง แม้จะอยู่รวมกันแบบจริงๆจังๆได้แค่ไม่กี่ปีเอง กลุ่มนี้มีที่มาอย่างไร ไปรับชมกันได้เลย ย้อนกลับไปปี สองพันสอง หลังจากการแบ่งค่ายเสร็จแล้ว Triple H เลือกที่จะมาอยู่ค่าย Raw แล้วก็พลิกบทเป็นอธรรมตัวแสบ แถมเส้นใหญ่ได้แชมป์เฮฟวีเวทไปครองโดยที่ไม่ต้องปล้ำเลย แล้วก็ได้กวนประสาทคนโน้นคนนี้โดยเฉพาะกับ Ric Flair ที่อยู่ในช่วงตกต่ำหลังจากเสียอำนาจบริหารให้กับ Vince McMahon ในบท เขากลายเป็นนักมวยปล้ำระดับบันไดไปแทน แพ้เกือบทุกแมตช์ แพ้แม้กระทั่งริโก้ที่อยู่ระดับล่าง จน Triple H เข้ามาดูถูกมากมาย Ric Flair เลยทนไม่ไหวขึ้นไปบนเวทีระหว่างที่ Triple H ป้องกันแชมป์กับ Rob Van Dam อยู่ แต่ Ric Flair กลับช่วย Triple H ให้ได้รับชัยชนะขึ้นมา เพราะนี่คือหนึ่งในแผนการของ Triple H ที่จะทำให้ Ric Flair กลับมาเป็นที่จดจำฐานะอธรรมตัวแสบอีกครั้ง โดยเป็นผู้คอยช่วย Triple H ให้ป้องกันแชมป์ไว้ได้ตลอดเวลา และอีกแผนการคือ Triple H ต้องการจะสร้างกลุ่มให้ยิ่งใหญ่แบบ The Four Horsemen ที่เขาชื่นชอบมานาน และคราวนี้มีเบอร์หนึ่งของ Four Horsemen อยู่กับเขาด้วย ขาดอีกแค่สองคนเท่านั้นที่สามารถก่อตั้งสี่ม้าเหล็กแห่งยุคใหม่ได้ เขาเลยไปขอ Vince McMahon จัดตั้งกลุ่มขึ้นมา แต่ Vince McMahon ปฏิเสธทันที เพราะไม่อยากสร้างกลุ่มอะไรตอนนี้ แต่ Triple H ก็ไม่ยอม และรู้ว่าทำยังไงถึงให้ Vince McMahon ยอมเขาได้ เพราะว่ายุคนั้นเป็นยุคของ Ruthless Aggression เป็นยุคจุดเริ่มต้นเลยก็ว่าได้ ที่ Vince McMahon กำลังมองหานักมวยปล้ำหน้าใหม่อยู่ เพราะขาดแคลนตัวท็อปอย่าง The Rock ที่เริ่มจะผันตัวไปเล่นหนัง ส่วน Stone Cold ก็มีปัญหาออกจาก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ไปอีก และพวกที่มาจาก ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู Vince ไม่ได้คิดจะปั้นสักเท่าไหร่ เพราะ Vince อยากให้นักมวยปล้ำตัวท็อปของเขา เป็นนักมวยปล้ำที่โด่งดังได้เพราะ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ไม่ใช่เป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วแล้วค่อยย้ายมา ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี อะไรแบบนี้ Triple H เลยยื่นข้อเสนอ งั้นอีกสองคนขอเป็นนักมวยปล้ำ no name เลย เดี๋ยวเขาจะปั้นให้กลายเป็นตัวท็อปของสมาคมเอง คราวนี้ Vince ก็เห็นด้วยครับ ทำให้ Triple H มีสิทธิ์เลือกเด็กใหม่มาได้สองคน โดยคนที่ Triple H เห็นแววมากที่สุดคือ Randy Orton เจเนเรชันที่สามของตระกูลออตันที่ฝึกไม่กี่ปีก็ถูกเรียกขึ้นมา SmackDown แล้ว และพอออตันถูกเลือกก็ให้เขาย้ายมาอยู่ศึก Raw เตรียมเข้าร่วมกับ Triple H แต่ดันเกิดปัญหาใหญ่สองปัญหาคือ ปัญหาแรก เขาเป็นธรรมะ ปล้ำอย่างยุติธรรมคอยช่วยเหลือคนนู้นคนนี้ ถ้าจะเปลี่ยนกิมมิคให้ดูน่าเชื่อถือ มันก็ต้องมีบทบาทในการพลิกบทเป็นอธรรมหน่อยไม่ใช่อยู่ดีว่าเฮ้ยฉันเข้าร่วมกับ Triple H แล้วอะไรแบบนี้ ส่วนข้อ สอง เขาดันเกิดอุบัติเหตุระหว่างปล้ำกับคริสเตียน จนไหล่หลุดจริง และต้องพักการปล้ำหลายเดือนเลย แต่แล้วทีมงานก็พลิกวิกฤตนี้เป็นโอกาส โดยให้ออตันออกมาอัปเดตอาการตัวเองใน Raw แทบจะทุกอาทิตย์ทำตัวแบบโอ้โหเป็นฮีโร่แต่เพิ่มความหลงตัวเองไปด้วยว่าเนี่ยเดี๋ยวก็กลับมาแล้วนะแฟนๆไม่ต้องห่วงเขาหรอกยังไงเขาก็กลับมาหาแฟนทุกคนได้อย่างแน่นอน ซึ่งแน่นอนไม่มีใครห่วงเขาเลยเพราะเขายังเป็น nobody ปล้ำก็ไม่เก่งแถมไม่มีบุคลิกน่าจดจำเลย และออกมาพูดถี่มากจนน่ารำคาญทำเหมือนเป็นรายงานข่าวสั้นและเนื้อหาพูดก็ไม่ได้แปลกใหม่อะไร ออกมาอัปเดตว่ากระดูกดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แค่ดีขึ้น สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ก็ออกมาพูดแล้ว ซึ่งแฟนๆก็ไม่ได้อยากรู้เลยว่าเขาจะหายดีแค่ไหนทำให้เสียงโห่กระจายเวลาเขาออกมา ก็ถือว่าค่อยๆเป็นการ turn heel ของออตันไปทำให้ Triple H ได้สมาชิกมาแล้วแน่ๆหนึ่งคน ส่วนอีกคนหนึ่งถือว่าสร้างความแปลกใจให้กับทีมงานมาก เพราะแทนที่จะเลือกคนที่ดูพูดเก่งๆ มั่นใจตัวเอง แบบฉบับริกแฟร์และ Triple H เพราะอย่างน้อยถ้าออตันเกิดปั้นไม่ขึ้น จะได้มีตัวสำรองไว้อีกคนหนึ่ง แต่เขากลับเลือกบาติสตาที่เป็นคนนิ่งเงียบไม่สุงสิงกับใคร แม้จะเคยเป็นอดีตแชมป์โลก โอ วี ดับเบิลยู มาก่อน แต่ก็ยังปล้ำไม่คล่อง ทีมงานเลยให้เขากลายเป็นเด็กวัดคอยเดินบิณฑบาตตามหลวงพ่อดีวอนต้อยๆๆแบบนี้ เพื่อที่จะให้เขาศึกษางานก่อน ต่างกับบร็อกเลสเนอร์ที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ให้ขึ้นปล้ำทันทีและผลักดันเลย นั่นก็แสดงว่าทีมงานยังไม่มั่นใจในตัวบาติสตาเลย แต่ Triple H มองขนาดตัวแล้วว่าเขาจะต้องเป็น Enforcer ประจำกลุ่ม แบบเดียวกับอาร์แอนเดอร์สัน เป็นเสมือนกำลังเสริมให้กับเพื่อนในกลุ่มได้ โดยพอเลือกเสร็จก็ให้บาติสตาย้ายมาศึก Raw แล้วก็ล้างบทบาทบาติสตาใหม่ให้หมด สลัดคราบเด็กวัดกลายเป็นจอมโหดบ้าพลัง โดยมีริกแฟร์เป็นผู้จัดการให้ทำให้เขาเปรียบเสมือนเป็นพันธมิตรไกลๆของ Triple H ไปโดยปริยาย และช่วงเวลานั้น Triple H เพิ่งป้องกันแชมป์กับสกอตสไตเนอร์ในศึก Royal Rumble ได้อย่างทุลักทุเล ทำให้สกอตต้องการขอ rematch แต่ริกแฟร์ได้ส่งบาติสต้ามาเจอกับสกอตในศึก Raw แถมก่อนหน้าที่สกอตขึ้นปล้ำแรนดี้ออตันก็ออกมาพูดให้กำลังใจแบบกวนๆหน่อย สกอตเลยบีบไหล่ที่หายดีแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กลับไปเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม ออตันก็เลยแค้นขึ้นมาก่อกวนการปล้ำรวมถึง Triple H ด้วยทำให้ออตันเข้าร่วมทีมกับ Triple H แบบเนียนๆไป และนี่เป็นครั้งแรกที่สมาชิกทั้งสี่ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกันอย่างไม่เป็นทางการ และก็ยังไม่มีชื่อทีมด้วย เพราะ Triple H ยังคิดไม่ออกเลย เพราะดูจากสมาชิกแล้ว ก็ยังไม่ใช่สุดยอดนักมวยปล้ำที่จะเรียกได้ว่าตัวเองเป็น Four Horsemen และก็ไม่ใช่แก๊งกวนส้นตีนแบบ ดี เอ็กซ์ ไม่ได้เป็นคนนอกสมาคมที่จะมายึดครองสมาคมแบบ เอ็น ดับเบิลยู โอ แต่สมาชิกในกลุ่มมีทั้งนักมวยปล้ำในอดีต นักมวยปล้ำปัจจุบัน และอนาคตอยู่ด้วยกัน อย่างกับวิวัฒนาการของวงการมวยปล้ำเลย ทำให้อาร์แอนเดอร์สันบอกว่า เฮ้ย งั้นก็ใช้ชื่อ Evolution สิ เพราะมีริกแฟร์ที่เป็นสุดยอดนักมวยปล้ำในอดีต Triple H เป็นแชมป์คนปัจจุบัน และ สอง อนาคตที่กำลังไต่ระดับอยู่ทำให้ The Evolution เปิดตัวอย่างเป็นทางการในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสาม ซึ่งถ้าใครจะเรียกว่า Evolution ก็ไม่ผิด เพราะเป็นการอ่านแบบ British English ส่วน Evolution ก็เป็นแบบ American English ก็แล้วแต่ชอบกัน ส่วนแอดมินขอเรียกว่า Evolution เพราะว่าเป็นสมาคมจากอเมริกัน เริ่มแรกนั้นจะให้ออตันกับบาติสตาจับคู่เป็นแท็กทีมกันก่อน ค่อยๆไต่ระดับจากลีกแท็กทีมไป โดยให้ริกแฟร์คอยเป็นพี่เลี้ยง แต่ครั้งหนึ่งที่ทั้งคู่ปล้ำแบบไม่ออกอากาศกับดัดลี่บอยส์ ออตันโดนจับใส่ Double Fat Jack แต่ขาข้างหนึ่งที่บับบ้าจับอยู่ ดันหลุดและไหลไปอยู่ด้านหลังของบับบ้าก่อนที่บับบ้าจะทิ้งตัวลงไป ทำให้หลังบับบ้าไปทับข้อเท้าของออตันจนบาดเจ็บและต้องพักการปล้ำไปอีก สองถึงสาม เดือนเลย แม่ หัวไหล่เพิ่งหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ข้อเท้าตอนนี้ดันเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซะแล้ว แต่ที่หนักกว่าคือบาติสตาที่กำลังโดนบับบ้าวิ่งเข้ามาเล่นงาน แต่บาติสตาเอามือมากันไว้เลยโดนกระแทกจนไตเสบฉีกแล้วก็พักยาวเลย และตัวบับบ้าเองก็บาดเจ็บเช่นกัน ถือเป็นแมตช์ที่สร้างความเสียหายให้กับกลุ่ม Evolution เป็นอย่างมาก เพราะอุตส่าห์เปิดตัวได้ไม่นาน วิวัฒนาการจะดูถอยหลังและเพราะจาก สี่ คนดันเหลือ สอง คนเหมือนเดิม มีแต่อดีตกับปัจจุบันแต่ไม่มีอนาคตซะเลย ก็ทำให้บทบาทของ Triple H กับ Ric Flair ก็เป็นเหมือนเดิมก่อนที่จะสร้างกลุ่ม เป็นแค่สองตัวกวนไม่ได้ดูน่ากลัวแต่อย่างใดเน้นโกงเป็นหลักแค่นั้นแหละ แต่ Triple H ก็ยังคงป้องกันแชมป์ได้อยู่ จนผ่านไปเกือบ สาม เดือน ออตันสามารถหายกลับมาได้ พร้อมกับท่าไม้ตายใหม่อย่าง อาร์ เค โอ และก็กิมมิค Legend Killer ที่จะคอยฆ่าตำนานทั้งหลายของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี และจากฝีมือที่พัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว เขาเลยกลายเป็นดาวรุ่งฝ่ายอธรรมที่มาแรงที่สุดในศึกรอณเวลานั้นเลย แต่ทีมงานต้องการให้ Evolution อยู่ครบ สี่ คนตามแผนการเดิม แต่บาติสต้าที่ขณะกำลังฝึกซ้อมระหว่างบาดเจ็บ ดันได้รับบาดเจ็บเพิ่ม จนต้องพักการปล้ำไป และไม่มีกำหนดการกลับมาอย่างเป็นทางการ ทีมงานก็ไม่อยากจะชะลอแผนการผลักดันกลุ่ม Evolution วินส์แม็กแมนเลยหาสมาชิกใหม่มาแทนบาติสต้านั่นก็คือ มาร์คจินแดรก แม้จะเป็นอดีตเด็กปั้นของ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ในช่วงสุดท้ายและ แต่ก็ยังไม่ได้เป็นที่จดจำอะไร และตัวเขาก็มีรูปร่างที่บึกบึนสวยงาม แถมมีสมรรถภาพทางร่างกายที่ยอดเยี่ยม สามารถสปริงตัวได้อย่างคล่องแคล่วราวกับคนตัวเล็ก ทั้งที่หนักถึง สองร้อยห้าสิบ กว่าปอนด์ และเขาก็เป็นเพื่อนสนิทของแรนดี้ออตันณเวลานั้นด้วย ทำให้ออตันรู้สึกโอ้โหดีว่ะมีเพื่อนซีอยู่ในกลุ่มเดียวกัน และจะเตรียมเปิดตัวมาร์คจินแดรกในเร็วๆนี้ โดย ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ได้ไปถ่ายวิดีโอเปิดตัวใหม่ ในมาดใส่สูทเดินเท่อย่างกับบอยแบนด์มาเลย แต่ก็ได้ถ่ายเฉพาะที่มีแค่ สาม คนเก็บเอาไว้ด้วย เพราะ Triple H ไม่มั่นใจในตัวจินแดรกเลย ตั้งแต่จินแดรกเริ่มเดินทางกับ Evolution Triple H ก็คุยแต่เรื่องมวยปล้ำเรื่องบนเวทีว่าเฮ้ยทำอย่างงู้นอย่างนี้ พูดง่ายๆคือคุยแต่เรื่องงาน เพราะเด็กใหม่ทั้งสองคนนี้ถือเป็นความรับผิดชอบของ Triple H แต่เพียงคนเดียวตามที่สัญญาไว้กับ Vince McMahon ฉะนั้นเขาต้องจริงจังตลอดเวลา แต่จินแดรกกลับสนใจแต่จะเที่ยวเล่นจีบสาวทำตัวบ้าๆบอๆตามภาษาวัยรุ่น และยิ่งอยู่กับออตัน จากที่ออตันตั้งใจทำงานเพราะว่าแต่ก่อนไม่มีเพื่อนคุยและต้องอยู่กับ Evolution ตลอดเวลา พอมีเพื่อนรุ่นเดียวกันก็เริ่มหลุดตามจิมแดรกไปอีกคน ก็เลยทำให้ทั้งคู่ต้องถูกจับแยกกัน เพราะกลัวออตันที่กำลังรุ่งอยู่จะหลุดเอากลางคันจนเสียการเสียงานอะไรแบบนี้ และ Triple H เอง เลือกที่จะตัดไฟแต่ต้นลม เอามาร์คจินแดรกออกจากกลุ่มก่อนที่จะเปิดตัว และอยู่กัน สาม คนเหมือนเดิมรอบาติสต้ากลับมา แต่แล้ว Triple H ก็เสียแชมป์โลกให้กับโกเบิร์กที่เพิ่งเข้าร่วม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ในปีนั้น แม้จะเป็นคนแรกที่เอาชนะโกเบิร์กไปได้ แต่หลังจากเสียแชมป์แล้ว Triple H ไม่เคยทวงแชมป์คืนจากโกเบิร์กได้เลย จน Triple H เสนอเงินรางวัลแสนดอลลาร์สหรัฐ ให้ใครก็ได้สามารถเล่นงานโกเบิร์กจนหมดสภาพ โดยมีหลายคนพยายามเข้าทำร้าย แต่ก็ยังเอาโกเบิร์กไม่หมดสภาพสักที จนบาติสตาที่หายจากการบาดเจ็บกลับมาแล้วก็เล่นงานโกเบิร์กจนหมดสภาพทำให้ Evolution กลับมามีสมาชิกครบทั้ง สี่ อีกครั้ง และดูจะแข็งแกร่งกว่าเดิมขึ้นเยอะเลย โดยเฉพาะในศึกอาร์มาเกดดอนปี สองพันสาม แลนดี้ออตันที่เป็นดาวรุ่งพุ่งแรง สามารถเอาชนะร็อบแวนแดมคว้าแชมป์อินเตอร์มาได้ ส่วนริกแฟร์กับบาติสตาโกงขึ้นมาท้าดัดลี่บอยส์ที่เพิ่งป้องกันแชมป์แท็กทีมเสร็จอย่างหมดสภาพ แล้วก็เอาชนะดัดลี่คว้าแชมป์แท็กทีมมาได้อีก และคู่เอกชิงแชมป์โลกระหว่าง Triple H เคนและแชมป์โลกโกเบิร์ก Evolution เข้ามาก่อกวนจนทำให้ Triple H คว้าแชมป์โลกกลับมาได้อีกครั้งทำให้คืนนั้นสมาชิกของ Evolution คว้าแชมป์มาได้ทุกคนเลย ถือเป็นคืนสำคัญของ Evolution เลยก็ว่าได้ และทั้งกลุ่มกลายเป็นศัตรูเบอร์หนึ่งของค่าย Raw ไปเลย ที่ดูแล้วถ้าจะไม่มีใครสามารถโค่นลงได้ โดยเฉพาะกับ Triple H ที่ตั้งแต่ได้แชมป์โลกมาในปี สองพันสอง ก็ครองมายาวโดยเสียให้แค่ชอนแค่เดือนเดียว ส่วนโกเบิร์กอีก สาม เดือนก็ชิงคืนมาได้ทุกครั้ง กลายเป็นช่วงเวลาแห่งการครองแชมป์ฮัลโหลของตาลูกเขยไปเลย เพราะแกมีอิทธิพลหลังฉากมากกว่านักมวยปล้ำคนอื่นๆ โดยเฉพาะตอนที่ได้แชมป์ครั้งแรก บิชอปจะตั้งใจจัดทัวร์นาเมนต์ แต่โดนปัดตกและให้ Triple H ถือครองเอาดื้อๆเลย แล้วก็เอาชนะแทบจะทุกคนในค่าย Raw มาจนแทบจะไม่มีใครดูโค่นอำนาจเขาลงได้ จนคริสเบน คนที่คุณก็รู้ว่าใครจาก SmackDown ชนะ Royal Rumble และใช้สิทธิ์ท้าชิงแชมป์จาก Triple H ใน WrestleMania และสามารถเอาชนะมาได้ด้วย แถม Triple H ไม่สามารถทวงแชมป์คืนจากเขาได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว แถมต่อมาบาติสตากับริกแฟร์ก็มาเสียแชมป์แท็กทีมให้กับเอจและก็คนที่คุณก็รู้ว่าใครไปอีกแล้ว จนเหลือแต่ออตันคนเดียวที่ครองแชมป์อยู่ในกลุ่ม แถมใน WrestleMania ออตันก็เป็นคนเอาชนะทีม The Rock and Sock มาได้ด้วย และได้ปล้ำกับแคคตัสแจ็คในแมตช์ที่โหดที่สุดของเขาเลยก็ว่าได้ จนกลายเป็นแมตช์ที่ยอมรับจากแฟนๆ รวมถึงตาวินส์ที่เห็นแววแล้วว่าหมอนี่แหละคืออนาคตของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เป็นที่แน่นอน และตั้งใจจะให้เขาทำสถิติสำคัญบางอย่าง โดยให้เสียแชมป์อินเตอร์ไปก่อน เพื่อที่จะก้าวสู่แชมป์โลก และเป็นตัวหลักของศึก Raw ก็ในเมื่อ Triple H ไม่สามารถทวงแชมป์กลับคืนมาให้ในกลุ่ม Evolution ได้ ออตันได้สิทธิ์ผู้ท้าชิงอันดับหนึ่ง และคว้าแชมป์โลกในศึก SummerSlam ปี สอง พันสี่ ด้วยอายุเพียง ยี่สิบสี่ ปี กลายเป็นแชมป์โลกที่อายุน้อยที่สุดใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ตราบจนถึงทุกวันนี้เลย ท่ามกลางความยินดีของแฟนๆ ที่เริ่มชื่นชอบในตัวเขา และกลุ่ม Evolution ที่เหลือก็ออกมาแสดงความยินดี ได้แค่ไม่กี่นาทีก็หักหลังออตันไล่ออกจากทีมไป โทษฐานโดดเด่นกับหัวหน้าอย่าง Triple H แต่ Triple H ก็ยื่นข้อเสนอ มอบแชมป์โลกกลับมาให้เขาซะดีๆ และกลับมาอยู่ Evolution เหมือนเดิม แต่ออตันมอบน้ำลายพร้อมกับเข็มขัดฟาดไปทีหนึ่งแทน ทำให้ออตันพลิกบทเป็นธรรมะและปะทะกับกลุ่ม Evolution แต่กลายเป็นว่าออตันเสียแชมป์ให้กับ Triple H ไป ตั้งแต่ป้องกันแชมป์ครั้งแรกในศึกใหญ่เลย แต่ทีมงานก็จะให้ออตันในฐานะธรรมะ ค่อยๆไล่ปราบกลุ่ม Evolution ทีละคนทีละคนด้วยน้ำมือตัวเอง จนถึง Triple H ที่เขาจะทวงแชมป์คืนใน WrestleMania ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด จนกลายเป็นตัวท็อปคนใหม่ของยุคในศึก Raw ส่วนซีน่าก็จะเป็นตัวท็อปของศึก SmackDown นี่คือแผนการที่วางไว้ แต่การที่ปุ๊บปั๊บพลิกบทเป็นธรรมะ และดันมาเสียแชมป์ตั้งแต่ป้องกันครั้งแรก ก็ดูจะไม่ใช่การพลิกบทที่ดีเท่าไหร่ แถมออตันที่แฟนชื่นชอบ คือออตันตัวแสบที่หยิ่งยโสโอหัง ไม่ใช่คนดีที่ต้องการมาแก้แค้นเฉยๆโดยที่ไม่มี character ชัดเจน และก่อนหน้านี้ที่เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงเพราะว่าอยู่ทีมเดียวกับ Triple H แต่พออยู่คนละฝั่งก็โดน Triple H ฝังไปตามระเบียบ ถือว่าเป็นการพลิกบทที่ล้มเหลวเลยก็ว่าได้ทำให้แผนการใน WrestleMania ครั้งที่ สิบเอ็ด ระหว่างออตันกับ Triple H ดูแววจะไปไม่รอดขึ้นมาทุกทีแล้ว ในขณะเดียวกันบาติสต้าก็เริ่มพัฒนาขึ้น แล้วก็เริ่มถูกผลักดัน จนแฟนเริ่มชอบ และทำเหมือนมีปากเสียงกับ Triple H และนั่นคือสิ่งที่แฟนๆต้องการ อยากจะเห็นบาติสต้าหักหลัง Triple H ทำให้บาติสต้าค่อยๆสร้างความบาดหมางกับ Triple H ขึ้นทีละน้อยทีละน้อย ตั้งแต่ไม่ยอมช่วยบาติสต้าตอนโดนออตันจับกด และบาติสต้าก็เริ่มมาชนะคู่ต่อสู้ด้วยฝีมือตัวเอง และปฏิเสธการช่วยเหลือจากกลุ่ม อยากชนะด้วยน้ำมือตัวเองมากกว่า ถึงแม้เขาจะต้องพ่ายแพ้ไปก็ตาม แต่เขาก็ได้กลายเป็นผู้ชนะในศึก Royal Rumble ปี สองพันห้า ทำให้ต้องเลือกระหว่างชิงแชมป์โลกกับ Triple H หรือชิงแชมป์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี กับ เจ บี แอล ซึ่งแน่นอนครับ Triple H ที่ครองแชมป์โลกอยู่ ก็ยุให้บาติสต้าไปชิงแชมป์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี กับ SmackDown กับ เจ บี แอล แทน เพื่อที่จะได้ขยายกลุ่ม Evolution ให้ยิ่งใหญ่กว่า เอ็น ดับเบิลยู โอ และก็ Four Horsemen แต่บาติสต้าดูจะลังเลที่จะย้าย ทำให้ Triple H วางแผนจัดฉากหารถคล้ายกับ เจ บี แอล มาขับชนบาติสต้าและวิ่งเข้าไปช่วย ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยบาติสต้าเป็นหนี้บุญคุณเขาแล้วก็ย้ายไปแก้แค้น เจ บี แอล และอีกเหตุผลหนึ่งเขาก็รู้ว่าเขาคงไม่สามารถโค่นสัตว์ป่าอย่างบาติสต้าได้ แต่บาติสต้ารู้แผนการหมดแล้ว ทำให้เขาไม่ลังเลที่จะท้าชิงแชมป์จาก Triple H ทำให้บาติสต้าพลิกบทเป็นธรรมะออกจากกลุ่ม Evolution ไป ซึ่งคราวนี้แฟนๆก็ดูจะสนับสนุนมากกว่าตอนที่ออตันพลิกบทเป็นธรรมะเสียอีก เพราะการค่อยๆสร้างเรื่องราวความบาดหมางค่อยพิสูจน์ตัวเองว่าเขาสามารถก้าวสู่ระดับสูงได้ และจากบทบาทจอมพลังที่ดูเท่ดูโหด เหมาะแก่การเป็นคนที่มาถล่มและหยุดการครองแชมป์ที่ยาวนานของ Triple H สักที ทำให้คู่เอกใน WrestleMania บาติสต้าคว้าแชมป์จาก Triple H มาได้อย่างยิ่งใหญ่ กลายเป็นสตาร์ระดับสูงตามที่ Triple H สัญญากับ Vince ไว้จริงๆ และ Triple H ก็พยายามท้าชิงหลายครั้งต่อหลายครั้ง แต่ก็ล้มเหลวทุกครั้ง จนบาดเจ็บแล้วก็ต้องพักการปล้ำไป ทำให้เหลือริกแฟร์คนเดียวที่ยืนหยัดอยู่ใน Evolution แต่เขาก็พลิกบทเป็นธรรมะ และคว้าแชมป์อินเตอร์มาได้ จนเดือนตุลา Triple H กลับมารวมทีมกับริกแฟร์อีกครั้งในฐานะธรรมะด้วยกัน โดยขึ้นมาปล้ำแท็กทีมเอาชนะคาริโตและก็คริสมาสเตอร์ไปได้ แต่ว่าท้ายแมตช์ Triple H หักหลังริกแฟร์แล้วก็เล่นงานอย่างต่อเนื่องจนเปิดศึกกัน เท่ากับว่ากลุ่ม Evolution แตกหักกันเป็นคนละทิศคนละทางเป็นที่เรียบร้อย โดยก่อตั้งเมื่อปี สองพันสาม แต่รวมกันจริงจังก็ปลายปี สองพันสาม แล้วก็แยกย้ายกันคนละทิศละทางในปี สองพันห้า เลย จนช่วงใกล้ปลายปี สองพันเจ็ด ศึกรอครบรอบ สิบห้า ปี Evolution จะกลับมารวมกันเฉพาะกิจอีกครั้ง โดยมี Triple H Ric Flair และ Batista ที่ตอนนั้นครองแชมป์โลกอยู่ ออกมายืนบนเวที และทั้งสามก็เป็นธรรมะอยู่ด้วย แต่แรนดี้ออร์ตันคนเดียวที่เป็นอธรรม และครองแชมป์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี อยู่นั้น ปฏิเสธที่จะเข้าร่วมฉลองกับชาวแก๊ง เพราะเขาแค้นที่ทั้งสามเคยหักหลังเขามาก่อนตอนที่เขาได้แชมป์โลก แต่ Triple H บอกว่าไม่ใช่หักหลังเพราะอิจฉาได้แชมป์โลก แต่เพราะแกมันน่ารำคาญต่างหาก ทำให้ออร์ตันแค้นกว่าเดิม และเขาไม่ต้องการให้ผู้ชมจดจำว่าเขาคืออดีตสมาชิก Evolution แต่เขาคือสมาชิกทีมที่ยิ่งใหญ่อย่าง Rated อาร์ เค โอ แล้วก็ได้เรียกอูมาก้าที่เป็นโจทย์เก่าของ Triple H มาอีกคน เพื่อท้ารบกับ Evolution บนเวที ทำให้เกิดแมตช์การปล้ำแท็กทีม หก คนขึ้นมา แมตช์ดำเนินไปได้สักพัก อูมาก้าเข้ามาเล่นงาน Triple H และ Batista โดยไม่ได้แท็กเข้ามา กรรมการเลยไปไล่แต่อูมาก้าอาละวาดเล่นงานกรรมการ จนกรรมการปรับให้ทีมอูมาก้าและ Rated อาร์ เค โอ แพ้ฟาวไป แถมอูมาก้าก็โดนอาหารสุนัขรับประทานไปอีก แต่พอจบศึกนี้ต่างคนต่างก็แยกย้ายไม่ได้กลับมารวมทีมกันอย่างถาวร จนปี สองพันสิบสี่ บาติสต้าที่ออกจาก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ไปแล้ว กลับมาอีกครั้ง แล้วก็ชนะในศึก Royal Rumble เตรียมไปเจอกับแรนดี้ออร์ตันที่ครองแชมป์โลกทั้งสองเส้นอยู่ใน WrestleMania โดยออร์ตันก็อยู่ในทีม The Authority ที่ Triple H คุมอยู่ แต่อย่างที่ทราบกันครับ การกลับมาของบาติสต้าเป็นการกลับมาที่ล้มเหลวพังไม่เป็นท่าเลย ทั้งรูปร่างที่ไม่ได้บึกบึนเหมือนแต่ก่อน การปล้ำที่เคยปล้ำพอได้ กลายเป็นสนิมเขอะ ท่าไม้ตายก็ทำได้อย่างเก้ๆกังๆ และแม้ตัวเขาจะผันตัวไปเอาดีด้านการแสดงณเวลานั้น แต่ชื่อเสียงเขาเป็นแค่ตัวประกอบ ไม่ก็เล่นหนังที่ไม่ได้โด่งดังมาก เพราะหนังดังอย่าง Guardian of the Galaxy ที่ทำให้เขาโด่งดังเป็นพลุแตก ยังไม่ได้เข้าฉายตอนที่เขากลับไปปล้ำณเวลานั้นเลย ทำให้แฟนๆมองเขาเป็นแค่อดีตแชมป์โลกคนหนึ่งที่กลับมาแย่งแชมป์จากขวัญใจแฟนๆที่ทำงานหนักมาโดยตลอด จึงทำให้กระแสตีกลับ และคนดูโห่ทุกครั้งที่เขาปรากฏตัว แต่โชคดีที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี พลิกวิกฤตเป็นโอกาสทอง โดยให้ Daniel Bryan หรือ Bryan Danielson ขวัญใจของแฟนๆ ณ ตอนนั้น เข้าร่วมชิงแชมป์ด้วย โดยมาในฐานะศัตรูของกลุ่ม Authority และเอาชนะได้ทั้ง Triple H ในการปล้ำคู่แรกใน WrestleMania และ Batista กับ Orton ในการปล้ำคู่เอก โดยจับ Batista ใส่ Submission คว้าแชมป์โลกมาได้ หลังจากนี้ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เตรียมให้บาติสตาชิงแชมป์กับไบรอัน แต่จากกระแสที่ไม่ดีนัก บวกกับเขาก็แพ้ให้กับไบรอันไปแล้วจะให้แพ้ซ้ำสองทำไม เขาเลยปฏิเสธและก็กลับเข้าร่วมกลุ่มกับ Triple H และ Orton ในฐานะกลุ่ม Evolution อีกครั้ง โดยได้เปิดศึกกับ The Shield และเตรียมปะทะกันในศึก Extreme Rule แต่ก่อนหน้าจะถึงศึกนี้ The Nature Boy Ric Flair สมาชิกคนสุดท้ายก็ปรากฏตัวขึ้น เตรียมจะกลับมารวมกับ Evolution อีกครั้ง โดยออกมาชื่นชมว่าทีมนี้มันเก่งกาจมีสไตล์โดดเด่นและทรงพลังมาก แต่ที่พูดมานี่คือ The Shield นะ ไม่ใช่ Evolution แล้วก็หันไปจับมือกับ The Shield แล้วก็จากไป เป็นการแสดงให้เห็นว่า Ric Flair ขอไม่กลับมารวมกับ Evolution และเข้าร่วมในศึกนี้ทำให้ Evolution เหลือกันแค่ สาม คนที่จะมาต่อกรกับ The Shield แต่ก็แพ้ไป แต่ Evolution ก็ไม่ยอม ท้าเจอกับ The Shield อีกครั้งแบบแพ้คัดออก และเป็นทีม Evolution ที่โดนคัดออกทุกคนโดยไม่สามารถกำจัดสมาชิก The Shield ได้แม้แต่คนเดียว จนสุดท้าย Batista ออกจากกลุ่มทำให้ Evolution แตกหักกันอีกครั้ง จนปี สองพันสิบแปด ตอนที่ หนึ่งพัน ของ SmackDown The Evolution กลับมารวมกันอีกครั้ง และก็ให้แต่ละคนได้พูดถึงคนในกลุ่ม ชมกันไปชมกันมา พอมาถึงบาติสตาก็ได้ชื่นชมออตัน ชื่นชมริกแฟร์ แต่พอจะชื่นชม Triple H เขาก็บอกว่า Triple H เป็นคนที่สามารถทำได้ทุกอย่าง ยกเว้นเอาชนะตัวเขา แล้วก็ยืนจ้องหน้ากัน เหมือนจะมีเรื่องกันแน่ๆ แหม ไอการจะให้แค่มายืนเฉลิมฉลองกันสี่คนปกติมันทำไม่ได้เลยใช่ไหมกับกลุ่มเนี้ย มันจะต้องมีคนใดคนหนึ่งเป็นแกะดำหาเรื่องคนในกลุ่มตลอด ตั้งแต่ออตัน แล้วก็มาเป็นริกแฟร์ คราวนี้เป็นบาติสต้าและ แต่สุดท้ายก็กอดกันทำแบบไม่มีอะไร จนถึงศึก Raw วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบเก้า ซึ่งตรงกับวันเกิดของริกแฟร์ครบรอบ เจ็ดสิบ ปี Triple H เลยจัดงานวันเกิดฉลองอย่างยิ่งใหญ่ เป็นเจ้าภาพให้เลยคราวนี้ แต่แล้วบาติสต้าก็เข้าไปทำร้ายริกแฟร์ในห้องแต่งตัว เพื่อยั่วยุ Triple H เพราะเขาเบื่อ Triple H ที่คอยบงการกดขี่ข่มเหงมาตลอดเวลาที่เขาอยู่ด้วย และเขาต้องการเอาชนะและก็retire Triple H จากวงการนี้ไปเลย ทำให้ทั้งคู่ต้องไปเจอกันในศึก WrestleMania และกลายเป็นว่าบาติสต้าเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ เพราะนี่คือแมตช์อำลาของเจ้าตัว และคงจะเป็นการปิดฉากกลุ่ม Evolution จากการปล้ำบนเวทีไปแล้วอย่างแน่นอน อาจจะแค่มาปรากฏตัวแบบ ดี เอ็กซ์ หรือ เอ็น ดับเบิลยู โอ อะไรแบบนี้ คงไม่ได้เปิดศึกกับใครอีก เพราะว่า Triple H มีปัญหาสุขภาพ ปล้ำไม่ได้ และ Ric Flair ก็ retire ไปแล้วไม่รู้ retire จริงเปล่า แต่ถึงจะให้กลับมามันก็ไม่น่าจะปล้ำได้ดีเท่าไหร่ ส่วนบาติสต้าที่บอกเลิกปล้ำแต่อาจจะกลับมาได้ แต่คงไม่ใช่เร็วๆนี้ เพราะตอนนี้งานแสดงแกเริ่มเยอะเริ่มโด่งดังและเหลือเพียงแค่ออตันคนเดียว ที่จากชื่อเสียงของเจ้าตัวแล้ว คงไม่ต้องเอา Evolution มาหากินเท่าไหร่ นอกจากจะหยิบยกเนื้อเรื่องในเกม ทู เค ทเวนตี้ทรี ที่ออตันตั้งกลุ่ม New Evolution ขึ้นมา โดยตัวเองเป็นหัวหน้ากลุ่มแทน Triple H อันนี้ถือว่าน่าสนใจอยู่ แต่ก็ไม่รู้จะเกิดขึ้นหรือเปล่า แต่นั่นก็ทำให้ชื่อของ Evolution เป็นกลุ่มที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง โดยที่ไม่น่าเชื่อว่ารวมตัวกันจริงๆจังๆสี่คนได้ปีกว่าๆเอง แถมมีอุปสรรคสารพัดจนแทบจะไม่มีโอกาสเกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำ แต่ด้วยความจริงจังของ Triple H ที่ต้องการสร้างกลุ่มระดับตำนานขึ้น โดยมีสมาชิกแค่ สี่ คน ตั้งแต่เริ่มจนจบโดยไม่ยอมเปลี่ยนสมาชิกเลย เขาก็เลยสามารถสร้างขึ้นมาได้จริงๆ จนกลายเป็นตำนานที่แม้แฟนยุคใหม่ๆที่ไม่เคยดูตอนนั้น ยังเคยได้ยินชื่อ Evolution อยู่เลย ถือเป็นอีกกลุ่มที่มีจุดเริ่มต้นที่ดีพร้อมจุดจบที่สวยงาม และ Triple H ก็ได้ทำตามที่สัญญาให้ไว้กับ Vince McMahon โดยการปั้นหน้าใหม่ไร้กิมมิคให้กลายเป็นที่โด่งดังจนถึงทุกวันนี้ สมกับชื่อวิวัฒนาการเลย ทั้งออตันที่ดูเป็นธรรมะ ยิ้มยิ้มจืดๆตั้งแต่แรกก็กลายเป็นดาวรุ่งตัวแสบแล้วก็โอ้โหพลิกบทมากมาย สร้างเหตุการณ์สำคัญสำคัญอะไรต่อมีอะไร ส่วนบาติสตาจากเด็กวัดที่น่าจะโดนไล่ออกไปแล้ว ซึ่งถ้าไม่มี Evolution มาช่วยไว้ ก็ไม่รู้เลยว่าแกจะโด่งดังในวงการมวยปล้ำหรือโด่งดังพอที่จะได้ไปเล่นหนังฮอลลีวูดเลยหรือไม่ และถ้า Triple H ปล่อยปล่อยยอมให้มาร์จินแดรกเข้ามา สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหลาย ๆ อย่าง คงไม่เกิดขึ้นอย่างถึงทุกวันนี้ อาจจะดีหรือร้าย เราไม่มีวันรู้เลย แต่ที่รู้ๆคือผลงานของกลุ่ม Evolution ที่ออกมาเป็นแบบนี้ ก็ทำให้ Evolution กลายเป็นหนึ่งกลุ่มที่น่าจดจำไปตลอดกาลของแฟน ๆ มวยปล้ำเลย ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แฟนมวยปล้ำสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ